ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมอ่ากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับอ่าลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ โอเค ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับ วันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกียรติเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่ มีภาษาไทยที่ชื่อว่า Soul Land New World หรือว่าเกมถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง ไอ ดี ของคุณเดียโบเนาะที่เติมเงินไปทั้งหมดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ แปด ของเกมเปิดนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันก็น่าจะประมาณ เก้าแสนหนึ่งหมื่น แต้มแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เงินยังเหลือในตัวเนี่ยนะครับประมาณ เจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับ ตอนเช้าที่ผมเปิดกาชาไปเนี่ยจากตอนแรกประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ดอลใช่ไหมเหลือประมาณ สองพันสองร้อย นะครับ ซึ่งคุณเดียโบใช้เพิ่มเติมในการทำตัวละครเนี่ยอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลเนาะก็ประมาณ ห้าหมื่น บาทใช่ไหมแล้วล่าสุดครับมีการเติมเพิ่มอีกประมาณ สองหมื่น กว่าๆนะครับก็คือประมาณ เจ็ดร้อย ดอลนี่รับทั้งหมดครับนี่อีกประมาณ เจ็ดร้อย ดอลเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับการันตีว่าได้เห็นปีกถังเฉินแน่นอนนะครับการันตีเลยว่าได้เห็นแน่นอน แล้วในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงแบบว่าเป็นดราม่าเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวผมอะ ผมทำ YouTube มาเนี่ยผมไม่เคยไปนั่งด่าคนดูเลย เพราะว่าผมแบบ สังเขปเสมอว่าตัวเราเองอะทำ YouTube มาใช่ไหมเราเปิดเป็นสาธารณะแล้วเราเปิดให้คนดูอะสามารถคอมเมนต์ได้ตลอดเวลาใช่ไหมซึ่งมันสามารถปิดคอมเมนต์ได้ไงแต่ผมก็เปิดให้คนดูสามารถแบบคอมเมนต์อะไรก็ได้เพราะฉะนั้นใครจะด่าหรือว่าใครจะว่าหรือว่าใครจะชมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือผมจะไม่ได้ซีเรียสเลยแต่ว่าพอดีบังเอิญว่าเรามาทำคลิปถังซานแล้วเราอาจจะแบบว่ามีหลายๆคนถามมานะครับว่าแบบเฮ้ยทำไมถึงทำของไอเทมให้เจ้าของ ไอ ดี มั่วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะว่าเติมเงินไปตั้งเยอะทำไมรู้สึกว่าไม่เอา ไอ ดี ไปให้คนอื่นเล่นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมต้องบอกก่อนนะครับว่า ไอ ดี เนี้ยผมไม่ได้เล่นเลยผมขออนุญาตคุณเดียโบแค่มารีวิวตัวละครและเปิดกาชาเท่านั้นผมเป็นคนเติมเงินให้เพราะว่าผมเติมเงินได้ในราคาที่ถูกกว่าแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นเนี่ยคุณเดียโบทำตัวละครเองหมดเลยเออปัจจุบันเนี่ยถ้าจะให้ดูนะครับตอนนี้นะ มันอาจจะดูไม่คุ้มค่าแหละนะครับแต่ว่าต้องเข้าใจว่าเจ้าของ ไอ ดี เขาต้องการแบบนั้นนะปัจจุบันเนี่ยนะครับที่เราเปิดกาชาไปได้ตัวของกระบี่เฉินซิน ยู อาร์ มาสองตัวใช่ไหมอ่าทำการ์ดล้ำค่าก็ติดตรงนี้แล้วนั่นเองนะครับนี่ตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมอ่าอีกตัวหนึ่งแล้วก็ ตัวของถังห้าวเนี่ยอันนี้ค่อนข้างสุดเลยสังเกต skill วงแหวนระเบิดเนี่ยเลเวลห้าซึ่งยังไม่ได้ทำตัวของ status option ด้วยนะ เรารีหาแค่ตัวนี้ครับหลายๆคนอาจจะบอกว่ามันไม่คุ้มค่าหรอกนะครับแต่ว่าเจ้าของ ไอ ดี เขาต้องการอ่ะเขาก็ไล่ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันเป็นเงินเขาผมก็เลยไม่ได้กล้าทำเนาะอย่างเช่นตอนที่เมื่อเช้าเราเปิดกาชาไปใช่ไหมซึ่งผมเปิดไปแค่ประมาณแบบให้มันได้ของที่คุณเดียโบอ่ะเขาสั่งมาเนาะบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมึงไปเลือกตัวนี้ทำไมก็คุณเดียโบอยากได้เฉินซินนะครับผมก็เลยต้องเลือกให้เข้าใจตรงกันเนาะเพราะฉะนั้นของทุกอย่างเนี่ยคือเขาทำเองหมดเลยนะแล้วปัจจุบันเนี่ยตอนเนี้ย ระดับ skill วงแหวนคือเลเวลห้าใช่ไหม นะเหลือทำตัว skill ตัวเนี้ยอีกสี่เลเวลก็จะกลายเป็นเลเวลเก้านะครับ แล้วก็เหลือทำตัวของรีหา option อีกอันนึงเนี่ยให้เป็นบวกเลเวล skill วิญญาณเนี่ยอีกหนึ่งก็จะกลายเป็นเลเวลตันเลยเพราะฉะนั้นคือเขาต้องการสุดจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบว่ามีแค่คนดูมาว่าผมอะไรอย่างนี้เนาะก็แบบบางทีก็ไปว่าคุณเดียโบด้วยไงก็เลยแบบมาแถลงไขให้เข้าใจละกันเพราะว่าหลายๆคนก็บางเอ่อบางทีก็ว่าแบบเฮ้ยทำแบบนี้คือมันไม่คุ้มหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมทำแล้วรู้สึกมันเพิ่มมาแค่นิดเดียวเนี่ยทำไมถึงทำนะครับหรือว่าทำไมไม่ทำตัวละครที่เป็น late game ไปเลยบางตัวที่ใช้ได้ยาวๆนะครับคุณเดียโบอันนี้คือผมก็ถามไปแล้วเหมือนกันเนาะว่าเหตุผลอะไรคุณเดียโบก็บอกว่า ผมอ่ะต้องการสุดในตอนนี้เออสุดแค่เพิ่มขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมก็ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเดียโบเนี่ยเขามีการ์ดที่เอาไว้เปลี่ยนในตอนที่มันแบบเป็น meta อื่นๆเพิ่มเติมแล้วแล้วก็อันที่จริงอ่ะผมแนะนำว่าถ้าคุณเดียโบจะเติมเยอะในตอน แรกด้วยซ้ำนะก่อนนั้นก่อนหน้านั้นประมาณหนึ่งเดือนนะเราคุยกันว่าเอ้ยคุณเดียโบจะเติมวันแรกประมาณ สองแสน ใช่ไหมครับถ้าเป็นผมอ่ะผมจะแนะนำให้เล่นจูจูชิงไปเลยเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ตีบอสเก่งที่สุดในเกมแต่คุณเดียโบบอกว่าเขาจะเล่นหมาหงจิ้นเพราะว่าจะเปลี่ยนเป็นกระบี่เฉินซินซึ่งเขาอ่ะมีแผน fix ไว้แล้วเพราะฉะนั้นบางทีอ่ะสิ่งที่เราเห็นว่าโอ๊ยมึงทำการ์ดพวกนี้ไปทำไมหรือว่ามึงทำตัวละครไปทำไมอ่ะเจ้าของ ไอ ดี อ่ะคือเขาศึกษามาแล้วนะครับต้องขอย้ำนะว่าเขาศึกษาในรูปแบบของเขามันอาจจะไม่ได้เหมือน meta คนอื่นหรือว่าไม่เหมือนแบบยูทูบเบอร์คนอื่นๆที่เพื่อนๆไปดูแต่คือเขาก็ศึกษาในแบบของเขามาน่ะนะครับก็น่าจะแบบไปศึกษาจากจีนอะไรว่าไปเนาะเพราะฉะนั้นมันมีหลาย meta นะครับอย่างที่บอกคือมันเป็นเกมที่จะบอกว่าปาเงินใส่กันไหมผมว่าก็ระดับหนึ่งเหมือนกันอย่างเช่นวันนี้เนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาเนี่ยถ้าเข้ามาดูอันดับค่าพลังของเซิร์ฟสามเซิร์ฟนี้นะครับอันดับหนึ่งคุณเดียโบเนี่ยพลังประมาณ สองแสนสามหมื่น อันดับสองพลังประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ใช่ไหมตอนนั้นนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคุณเดียโบพลังประมาณ สองแสนหกหมื่น นะครับอัดการ์ดอัดอะไรทุกอย่างพลังเพิ่มขึ้นมาประมาณ สามหมื่น เพราะฉะนั้นก็วันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสองเนี่ยปลดล็อกเลเวลสี่สิบเก้าอาจจะแบบ status เพิ่มขึ้นมาเยอะกว่านี้ก็ได้เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกบางคนอาจจะดูแล้วมันรู้สึกแบบเอ้ยมันหงุดหงิดมันไม่เหมือนคนอื่นทำมึงมึงทำของมั่วให้เขาอะไรอย่างเงี้ยคือคืออยากจะบอกว่าคุณเดียโบเขาเขาทำของเองนะครับคือผมไม่ได้แตะเลยก็คือแบบไม่ค่อยกล้าใช้เงินเขาอ่ะคือคุณเข้าใจปะถ้าจะให้พูดตามตรงเลยคือเติมเงินโบนัสปัจจุบันเนี่ยนะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่น แต้มเนี่ยถ้าตีเป็นเงินเนี่ยก็ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทแล้วนะเออเหลือใช้ให้มันครบล้านเนี่ยก็ประมาณ ห้าแสน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมขอเขาแค่มารีวิวตัวละครแล้วก็เปิดกาชาน่ะแค่นี้ก็คุ้มสำหรับผมแล้วนะครับนอกนั้นเขาคือทำของเองหมดเลยมันจะได้แบบว่าเป็น build meta อะไรที่เขาอยากเล่นนะประมาณนั้นละกันเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอย่างที่บอกคือมาแจ้งให้ทราบเฉยๆนะครับคือผมไม่ได้แบบว่าจะมานั่งแบบนั่งด่ากับคนดูอะไรหรอกคืออย่างที่บอกคือมันมีแบบว่าทัศนคติที่แตกต่างกันซึ่งมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับซึ่งผมก็เข้าใจนะหลายๆคนคอมเมนต์มาแต่ว่าก็มันไม่ใช่ ไอ ดี เราอะเข้าใจไหมครับคือผมก็บอกเพื่อนๆในทุกครั้งที่ผมรีวิว ไอ ดี คุณเดียโบนะไม่ว่าจะเป็นการรีวิว costume การเปิดกาชาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณเห็นมังกรโง่ๆตัวนี้ไหมไอเนี่ยราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทอะไอชุดไฟเฮียเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ไอทรงผมเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ไอส่วนหลังเนี่ยประมาณ สามหมื่น กว่าๆน่ะเออคือคิดสภาพอะคือผมก็บอกทุกรอบเลยว่าโอ๊ตเป็นผมผมก็ไม่เติมนะแล้วผมก็บอกคุณเดียโบด้วยว่าแบบไอตัวมังกรน่ะมันประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะผมว่าไม่จำเป็นต้องเปิดหาก็ได้คุณเดียโบก็บอกว่าโอเคได้ครับพรุ่งนี้อ่ะแม่งมีมังกรและอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคือเขาเติมเงินน่ะมันเป็น ไอ ดี เขาเขาก็สามารถไปทำอะไรของเขาก็ได้ซึ่ง meta มันไม่เหมือนคนอื่นเลยนะครับและหลายคนก็เลยมาด่าว่าเอ้ยของมันมั่วคือต้องเข้าใจว่าคุณเดียโบอ่ะเขาก็ แบบว่าทำตัวมาในรูปแบบที่เขาอยากจะเล่นและกันนะครับ แล้วก็มันสุดเท่าที่เขาจะพอทำได้ เพิ่มพลังขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะทำอย่างเช่นพวกหินรีออฟราคาประมาณ สามพัน บาทอย่างเงี้ย หรือว่าตัวของโบนัสถังเฉินอย่างเงี้ยนะที่มันได้ตอนราคา สามแสน มั้งใช่ไหม สามแสน อย่างเงี้ยอ่ะการ์ดถังเฉินอะไรอย่างเงี้ยนี่นะการ์ดถังเฉินระเบิดวงแหวนอย่างเงี้ยซึ่งการ์ดตัวเนี้ยมันพิเศษกว่าอันอื่นตรงที่มันสามารถ re-option ได้ คุณเดียโบก็ re-option จนกว่ามันจะได้พวกบวกทักษะวิญญาณเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยอ่ะเป็นคนธรรมดาก็คงไม่ทำหรอกครับเป็นผมผมก็ไม่ทำเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่ามันเขาอยากสุดแค่ไหนอ่ะเออเงินเขาหนาแค่ไหนเพราะว่าถ้าจะบอกว่าเติมไปแปดวันประมาณ ห้าแสน อย่างเงี้ยถือว่าเยอะไหมผมก็มองผมก็มองว่าผมคงจะไม่มีปัญญาทำได้ใช่ไหมแต่ถ้าจะเทียบกับ อาร์ โอ อย่างเงี้ยเออ อาร์ โอ เอ็ม อาร์ โอ โอ อย่างเงี้ยเฮียเติมยี่สิบล้านอ่ะมึงคิดดูดินะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกคือ เขาจะทำ meta ไหนก็คือมันมันสุดแล้วแต่เขาละกันอันนี้คือแจ้งให้ทราบเฉยๆเนาะแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ได้ตามปกตินะครับผมไม่ได้ว่าอะไรเลยเนาะก็หลักๆคือแจ้งให้ทราบประมาณนี้ละกันเพราะว่าคือผมไม่ได้อยากแบบไปให้เพื่อนๆเนี่ยไปว่าเจ้าของ ไอ ดี ว่าเอา ไอ ดี แม่งมาให้ผมทำมั่วซั่วอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็คือแบบว่าเขาก็คือทำตามที่เขาอยากเล่นอ่ะเอาง่ายๆคือเงินของเขาอ่ะครับเราไม่ต้องไปยุ่งแล้วกันผมก็ไม่กล้าไปยุ่งเหมือนกันผมขอแค่เปิดกาชาขนาดเปิดกาชาผมยังแบบเกรงใจเลยอ่ะไอ้เชี่ยกดทีนึง สามพัน บาท สามพัน บาทเนี่ยคลิปนึงแม่งประมาณ ห้าหมื่น อย่างเงี้ยเออเหลือเงินอีกเป็นกือนึงอ่ะเราก็ยังเกรงใจเลยก็เลยแบบเหลือเงินให้เขาไปทำตัวเองเพราะว่าคุณเดียโบก็บอกว่าเดี๋ยวเปิดแค่กาชานะครับนอกนั้นเดี๋ยวผมจัดการเองหมดเลยก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันถือว่าเป็นคลิปที่มาแจ้งให้เพื่อนๆทราบละกันว่าไอเทมมันอาจจะแปลกๆไม่เหมือนคนอื่นอย่างที่บอกคือมันเป็น meta ของคุณเดียโบจัดทำขึ้นมาเองแล้วกันเนาะนะแล้วก็พวกสัตว์นู่นนี่นั่นเนี่ยหรือว่าสหายเนี่ยนะครับของเขาก็เปิดมาจากเมื่อเช้าตอนแรกมีสีส้มประมาณสามชิ้นอ่าตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นห้าชิ้นแล้วนะอย่างที่บอกก็คือคุณเดียโบก็ไปจัดสรร ไอ ดี ของตัวเองนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าคุณเดียโบเนี่ยมีปาร์ตี้เล่นในเซิร์ฟเวอร์สามอยู่แล้วเขามาเล่นกับเพื่อนนะครับผมแค่ยืม ไอ ดี มารีวิวให้เพื่อนดูอันนี้คือขอย้ำอีกรอบนึงแล้วกันนะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าตอนที่ผมไปรีวิวตัวของ skill ระเบิดวงแหวนถังห้าวแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนที่มันมีแพ็กเกจตัวเนี้ยครบหนึ่งล้านเมื่อไหร่แล้วนะครับเดี๋ยวมารีวิวปีกถังเฉินแล้วก็มารีวิวตัวโดยรวมด้วยว่าเฮ้ยเราเติมไปประมาณหนึ่งล้านแต้มเนี่ยมันได้อะไรบ้างวะเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันครับสวัสดีครับ